วันนี้อยู่ที่ชั้นจีเซ็นทรัลขอนแก่น ช่วงนี้จะมีการขายพันธุ์ไม้นานาพันธุ์มากมาย มีทั้งไม้มงคล มอเตล่า สับปะรดสีสวยสวย ราคาบ่แพงตามภาพ สามารถจับต้องได้ ต้นละ30กว่าบาทก็มี สวยงามทุกต้นเลย อันนี้เป็นเฟิร์น สวยงามมากค่ะ ดาบเศรษฐี สวยสวย ต้นนี้190 บาท ดอกนางงัว ต้นนี้350 บาท เหมาะที่จะมอบเป็นของขวัญให้คนคุ้นเคย กระบองเพชรราคาเริ่มต้นที่35 บาท มีแต่พันธุ์สวยๆทั้งนั้นเลย กุหลาบหิน พันไม้จากหลอกจากแหลก งามงาม อ่อนซ้อน มีจัดสวนถาด ก็มีจำหน่าย นั่งจัดเองก็ได้
How wonderful, how wonderful would it
พันไม้มงคล แต่ก่อนราคาแพงมาก เดี๋ยวนี้ก็ราคาจับต้องได้
How wonderful,
250 บาท 150 บาท มีหมดทุกราคาเลย มีจำหน่ายกระถางพร้อม โต๊ะเศรษฐีเงินหนา เศรษฐีรวยทรัพย์ มีหมด หยกเศรษฐี มุมนี้เป็นมุมบุฟเฟ่ต์จัดสวนถาด ทำเอง 180 บาท น่าสนใจ น่าพาลูกมาทำ เพื่อเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ บางคนมาเซ็นทรัล บ่เคยลงมาชั้น G ก็ลงมาเบิ่ง มีมากมายเลย น่าสนใจมาก กิจกรรมที่ลูกๆ จะได้ทำกับครอบครัวได้เลย
How wonderful would it be?
ฝากด้วยค่ะ อย่าลืมชั้น G เซ็นทรัลขอนแก่นจ้า